สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับช่อง Patapea D.M.S. อีกแล้วนะครับ วันนี้ จะทำคลิปรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับของที่ส่งมาจากเมืองไทยว่ามีอะไรในกล่องบ้างนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นของพวกเสื้อผ้าของใช้ที่เป็นของวินเทจนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็ส่งของจากไทยมาเวียดนามเนี่ย กล่องนี้ก็ น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะ น้ำหนักประมาณสัก20สักประมาณ10กว่าโลอ่ะ10กว่ากิโลก็ค่าส่งประมาณ 1,460 บาท แล้วก็ตอนที่แพ็คมาจากเมืองไทยเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับเขารัดสายรัดสีแดงมาด้วย แต่ว่าพอของมาถึงเนี่ย ไม่มีสายรัดก็คือ มั่นใจได้เลยว่าศุลกากรแกะดูนะครับ แต่ว่าล็อตนี้เนี่ยที่ ส่งมาเนี่ยผมไม่โดนภาษีนะครับ ไม่โดนภาษี แต่ว่าเขามีการแกะดูของในกล่อง ตอนนี้ที่ผมจะแกะดูเนี่ย ที่ผมถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะ เป็นหลักฐานด้วยว่า ของที่มาเนี่ยมันครบถ้วนหรือเปล่าด้วยนะครับ นี่อันแรกนี้ก็เป็นถุงมือสเก็ตของผมนะครับ ยี่ห้อ Nox ถุงมือสเก็ต อ๋อ นี่เป็นเข็มขัดโปโลนะครับ หลักๆจะเป็นพวกเสื้อมากกว่า ตัวแรกมาดูกันเลยดีกว่า Iron Maiden ป้ายเก่ามาก Iron Maiden แล้วก็มีกางเกง Dickies Dickies สีนี้หายาก Dickies สีนี้หายากนะครับ สีเปลือกมังคุด หรือว่าถ้าเป็นภาษาทางการก็คือสีมารูนนะครับ สีมารูน อ๋อ นี่ก็เป็น พวกเสื้อวินเทจ เสื้อวินเทจที่ผมเอามาใส่ เป็น Screen Star นะครับ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ Public Enemy ไม่ใช่ Public Enemy Kanye West Kanye West ตัวนี้เป็นงาน bootleg ไทยนะครับ น้องเขาบอกว่ามีตัวเดียว เป็นงาน bootleg ไทย ทำเป็นลายของ Public Enemy Kanye West สวยจัดเลยนะครับตัวนี้ Made in Thailand ด้วย สวยจัด สวยจัด ตัวนี้ก็เป็นของน้องแชมป์นะครับ น้องแชมป์ ซีบอย น้องแชมป์ซีบอย มีอะไรอีก โอ้ ตัวนี้ก็เป็น กางเกง Dickies สีน้ำตาล ขายาว Dickies สีน้ำตาลขายาว เอว34นะครับ ผมใส่เอว34โอ้ มีกระเป๋าตังค์ด้วย กระเป๋าตังค์หนังนกกระจอกเทศแน่ อันนี้ฝั่งนี้เป็นเสื้อนะครับ ฝั่งนี้เป็นกางเกง โอ้ Dickies อีกตัว Dickies สีเทา charcoal หรือสีเทาควันบุหรี่ ใช้ได้ สวยใช้ได้ แล้วก็เป็นพวกรีวาย ขาตัด มาเรามาดูเสื้อกันเนาะว่ามีเสื้ออะไรบ้าง ตัวแรก นี่ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อวินเทจนะครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตัวป้ายเดิมเป็น Screen Star ดำ ยุค 90 มา เฮ้ย ตัวนี้ตัวทีเด็ด ตัวนี้ตัวทีเด็ด Soundgarden เป็นไง Soundgarden เฟี้ยวเปล่า ลายนี้เป็นลายที่ ค่อนข้างหายากนะครับผมว่าหายากมากอันดับต้นๆนะตัวนี้ เขาบอกว่าลายนู้นลายนี้เป็นลาย top เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมว่า ตัวนี้ก็ ถ้าไม่หนึ่งก็สามอ่ะอันดับหนึ่งถ้าไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสามอ่ะตัวนี้ เพราะว่า Soundgarden ลายสมาชิกในยุคแรกๆเนี่ยเสื้อที่เป็นลายสมาชิกเนี่ยค่อนข้างจะหายากมากเดี๋ยวค่อย ผมให้ดูในรายละเอียดนะครับ ตัวป้ายเนี่ยมันเป็นสองชั้นแต่ว่านี่เป็นชั้นล่างชั้นบนถูกตัดออกไปนะครับ เป็น North America Tour North America Tour ปี 96 1996 โอ้ยเฟี้ยวจัดครับตัวนี้บอกเลย ถัดมา โอ้โห นี่ Job for a Cowboy อันนี้เสื้อที่เอามานี่เป็นเสื้อที่ผมเอามาใส่ทั้งนั้นเลยนะครับ Job for a Cowboy ตัวนี้ก็น่าจะเป็นงานยุคประมาณสัก 2,000 กลางๆแล้วล่ะ Job for a Cowboy 2,000 กลางๆแล้ว ชุด Hell Stand Still with an Empty Throne สวยอีกตัวนะครับตัวนี้เป็นป้าย Anvil น้ำเงิน ตัวนี้เป็นป้าย Anvil น้ำเงิน ถัดมา อันนี้ก็ผมหลักๆผมจะใส่เสื้อวินเทจนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อวินเทจ ป้าย Fruit of the Loom Base นะครับ Base ดำ Base ดำ Base ดำนี่คุณภาพก็จะขี่ไปกับ Screen Star ดำเลยนะครับแต่ว่า Base ดำเนี่ยโดยลักษณะเสื้อของเขาเนี่ยจะเป็น ผ้าที่หนากว่า นะครับหนากว่าหนักกว่าแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมถ้าเป็น Screen Star ดำหรือว่า Base ดำเนี่ยได้หมดนะครับผมชอบใส่มาก อันนี้เป็นวินเทจธรรมดานะครับ พวกเสื้อยิมทั้งหลาย มีอะไรอีก โอ้ ซูบารุ ซูบารุตัวนี้ไม่ใช่เสื้อวินเทจนะครับ เป็นงานใหม่ เสื้อวิน ตัวนี้เป็น เสื้อรถซิ่ง เสื้อรถซิ่ง ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ เสื้อรถซิ่ง ป้ายก็ป้ายรุ่นใหม่ละ เป็น Gildan Soft โอ้ นี่ อีกตัวครับ ทีเด็ด Transmetal เป็นไงครับ Transmetal เป็นวงสาย Thrash Death ตัวนี้นี่ทีเด็ดของมันก็คือเป็นงาน Rock Death ตรงนี้เป็นงานปัก เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นงานปัก แล้วก็เป็นป้าย Rock Death Rock Death งานป้ายแต่ว่าเย็บอยู่บนหมอน ซึ่งตัวนี้เนี่ย อันนี้ด้านหลังนะครับ Rock Death ก็จะมีสกรีนเป็นหัวกะโหลก ตรงนี้ ซึ่งตัว Transmetal ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ยุค 90 นะครับ อัลบั้มนี้มันอัลบั้มประมาณสักปี 2001 2002 ได้ของ Transmetal แต่ก็ถือว่าเป็น เข้าสู่วินเทจแล้วล่ะนะ ถ้าเกิดตามนิยามของ วัยรุ่นอเมริกันนะครับ 20 ปี ถัดมามีอะไรอีก ตัวนี้ก็วินเทจอีกครับ สกรีนสตาร์เอ้ย Fruit of the Loom Base สีดำ Fruit of the Loom Base สีดำ Alpine Helen พวกนี้ก็เป็นพวกตระกูลผ้าบางตะเข็บเดี่ยวนะครับ ที่ผมใส่ส่วนใหญ่ โอ้ ตัวนี้ ให้ดูป้าย ป้ายนี่ป้ายแบบโบราณเลยครับ ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ 80 ไปจนถึง 90 นะครับ 80 ไปจนถึง 90 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เสื้อค้างสต็อกเอามาสกรีนนะครับ ตัวนี้เป็นวงนะครับ วง Savatage Savatage แล้วสาย power heavy metal อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ฟังแนวนี้อยู่นะครับ Savatage ลายซูเปอร์แมน Savatage ลายซูเปอร์แมน Handful of Rain Tour Handful of Rain Tour นี่ก็ปี 94 95 ก็ Handful of Rain เนี่ย Handful of Rain เนี่ยดูให้ชัดๆแล้วกันเนาะ เอาไป search ได้มันเป็นชื่อเพลงนะ เอาไปลองฟังดู ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดไม่แพ้กันนะครับเป็นงาน คิดว่าน่าจะเป็นงานทำมือในยุคเก่านะครับน่าจะเป็นงานทำมือในยุคเก่า สวยมาก ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ Children of Bodom Children of Bodom ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นปีประมาณนักปี 2001 มั้ง Follow the Reaper ไม่แน่ใจนะจำปีไม่ค่อยได้ ป้าย Fruit of the Loom ด้านหลังเป็นอย่างนี้ แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลย ถัดมาเป็นเสื้อวินเทจอีกตัวนะครับแต่ว่าเป็นหนัง สกรีน star ดำ Star Trek เจเดอร์ต่อปีด้วย 1991 Paramount Picture Star Trek ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ตะเข็บเดียวผ้า50ผ้าบาง Star Trek แล้วก็ ตัวสุดท้าย ตัวนี้แม่งเด็ดโคตร ที่ต้องดมก่อนเนี่ยกลัวผ้าตายนะเพราะมันเป็นมือหนึ่ง deadstock มันก็คือ System of a Down System of a Down ตัวนี้เป็นวินเทจปี 2001 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลาย top สาย Official ของ System of a Down เลย นะครับลายเขาเรียกว่าลาย Prison Song Prison Song ต่อปี 2001 นะครับตัวนี้ System of a Down ป้ายเป็นป้าย 3A 3A ใหญ่เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ยุคประมาณ9 ปลายๆมาจนถึง 2,000 กลางๆนะครับ นี่ ข้างหลังสกรีน Prison Song แล้วก็จะมีต่อปีตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อปี 2001 2001 System of a Down นี่เลย ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของที่ส่งมาจากไทยให้ผมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับฮานอย ทางภาคเหนือของประเทศเวียดนาม ก็ส่งของจากไทยมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก20 วัน ก็ครั้งหน้าผมจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกก็ ช่วยกันติดตามแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมให้เขาส่งมาให้บังช่วยส่งมาช่วยให้ผมเอาไว้ใส่ที่นี่นะครับเนื่องจาก ที่นี่มันไม่ค่อยมีขายของมือสองหรือว่าวินเทจเสื้อวงอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับก็เลย เป็นเหตุผลที่ผมต้องส่งมาก็ตัวเสื้อก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับถึงจะมีการแกะห่อดูของศุลกากรก็ถือว่าตัวเสื้อเนี่ยครบถ้วน ไม่มีขาดตัวไหนไม่มีตกหล่นนะครับแต่ก็แอบเสียวนิดนึงนะถ้าเกิดว่า เสื้อตัวแพงๆอ่ะมันก็น่ากลัวเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยกล้าให้ส่งเหมือนกันนี่อย่างตัวนี้ผมก็เสียวแล้วอย่างตัว System of a Down อย่างตัว Soundgarden เนี่ยผมก็เสียวแล้วนะ System of a Down เนี่ย ตลาดเมืองนอกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก120 เหรียญขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4,500 ราคาสูงสุดที่ผมเคยเห็นขายได้ในเว็บไซต์เมืองนอกนะครับก็อยู่ประมาณสัก150 160 เหรียญประมาณนั้น ก็จะอยู่ประมาณสัก 5,000 ปลายๆนะครับ 5,000 ปลายๆที่ผมเคยเห็นขายนะครับ Star Trek นี่ก็ราคาอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับราคาก็อาจจะวิ่งอยู่ระดับสัก 2,000 ถึง 3,000 บาทตัวนี้ Children of Bodom นี่ก็ราคาไม่แรงก็ราคาหลักตัวหนึ่งประมาณสัก 1,000 กว่าบาทนะครับ Savatage ตัวนี้ก็อยู่ที่ว่าตรงสายไม่ตรงสายนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเสื้อมันเป็นเสื้อเก่ามากยุค 80 ผมก็ได้มา 1,000 กว่าบาท ตัวนี้ ส่วนเสื้อวินเทจเนี่ยมันก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมก็ได้มาหลักร้อยตัวนี้ Transmetal นี่ก็ได้มาเกือบ 2,000 หรือว่า 2,000 กว่าไม่รู้นะครับตัวนี้ ก็จริงๆตลาดเมืองนอกก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบ100 เหรียญนะครับก็เกือบเกือบ 3,000 ประมาณนี้ อันนี้ก็เสื้อใส่เล่นหลักร้อยนะครับ อันนี้เสื้อวินเทจก็ใส่เล่นหลักร้อย Job for Cowboy นี่ผมจำไม่ได้ว่าได้มาเท่าไหร่ก็เป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับไม่น่าจะถึงพันตัวนี้ แต่ว่าสวยมากสกรีนสวยมาก ตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ย ก็น่าจะแรงน่าโคตรแรงตัวนี้น่าจะเรียกบอก Soundgarden ตัวนี้น่าจะบอกว่าราคาโคตรแรงตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ผมเอามาใส่นะครับ ตัวนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะผมได้มา ค่อนข้างจะถูกนะครับประมาณสัก ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่น <laughs> ค่อนข้างจะถูกที่บอกว่าไม่ถึงหมื่นนะครับแต่จริงๆราคาขายตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทะลุ 20,000 ไปแล้วล่ะ ไม่แน่ใจราคาปัจจุบันนะถ้าให้ผมตีนะผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก ผมว่าเกิน 25,000 ครับตัวนี้ไม่รู้ก็แล้วแต่เซียนแล้วกันเนาะ แต่ถ้าผมขายเนี่ยผมน่าจะขายไม่ต่ำกว่า 25,000 ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับแต่ว่าถามว่าขายไหมตอนนี้ไม่ขายนะครับตัวนี้ Soundgarden ตัวนี้หาโคตรยากเนี่ยครับส่งของแพงๆแบบนี้มาเนี่ยก็ถือว่าน่ากลัวระดับหนึ่งเพราะเขาแกะดูแล้วก็ ไม่ได้แพ็คมาให้เหมือนเดิมนะแค่ติดกระดาษกาวมา ตัวฮาร์วาร์ดนี่ก็เป็นเสื้อ วินเทจทั่วไปนะครับก็ตัวละหลักร้อย ส่วนพวกกางเกงนี่ก็ไม่มีอะไรก็ซื้อมาตัวละ100 กว่าบาท อันนี้ก็ Dickies ก็ตัวละ300ถึง700นะครับ Dickies ตัวละ300ถึง700ตัวนี้ซื้อ น้องแชมป์มาตัวนี้ซื้อน้องแชมป์มา Kanye West งาน bootleg ไทยลาย Public Enemy ก็ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก 1,800 มั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ก็หลักร้อย Dickies ก็อย่างที่ว่าไปนะครับตั้งแต่300จนถึง700สุดท้ายก็เป็น ตัวนี้น่าจะได้มา ไม่แน่ใจเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าขายก็คงหลักเกินน่าจะ 2-3 พันนะประมาณนี้นะครับ เอาละไม่กวนเวลาเพื่อนๆมากวันนี้ก็ขอจบรีวิวเสื้อของผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ปัตภีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ